ไอ้ก็ไม่มีกับเขา
แค่มาแป๊บนึงนะ
มันมีความชัดเจน
อืมอืม
เบลอมาแล้วแน่
อึดอัดปะ
หึ
อึดอัดไหม
อึดอัดไหมเหรอ ไม่รู้เลย ไม่หรอกมั้ง
แล้วแจ้งไว้ต่อ
หึ
ได้บอกเขาป่ะ ว่าเรารู้สึกอะไรบ้าง
อืมบอกไปหมดแล้ว
แล้ว
ที่ส่งให้ดูอะบอกไปหมดแล้ว
อืมปฏิกิริยาเขาอะ
ก็เหมือนเดิม
นายนายบอกว่าอยู่แลนด์ชมพูเหรอครับให้นายนายไปหาไหมครับ
ปากบอกไม่คิดอะไรเหลือเชื่อ ปากบอกไม่ใจบอกใช่ปะ เศร้าจุยเศร้าจุย
ฮ่า แล้วตกลงจะกลับเข้ากรมมั้ยเนี่ย
อยู่แบบนี้ไปก่อนอะตอนนี้ยังอะแต่ไปดูดวงมา
เขาบอกว่า
ดูปะ มันครึ่งครึ่งกลางกลางๆอะ
แม่นปะโคตรแม่น
แม่นมากแต่มันบอกครึ่งครึ่งกลางกลางๆอะตอนแรกที่ไปดูอะคิดว่าแบบว่าโอเคเดี๋ยวจะเจอเหมือนไพ่ใบเก่าว่าแบบไม่รักไม่สนใจไม่อะไรแล้วอะอันนั้นอะคือไพ่ใบเก่าใช่ไหมแต่พอไปดูใหม่อะมันแปลมันกลายเป็นแบบว่าครึ่งครึ่งกลางกลางๆอะจะรักก็ไม่รักจะทิ้งก็ไม่ทิ้งประมาณนั้นอะ
อ่ะฮะ
อย่างที่บอกอะ
บอกเลยว่าตู้โคตรแม่นครับ
ก็หมดจากดูดวงไปประมาณห้าหมื่นแล้วอะ สี่ห้าหมื่นแล้วปะสามสี่
งานก็ไม่ทำนะแต่ว่า
อ่ะช่วยตีความหมายอันนี้หน่อย
อ่ะฮะ
เจ๊หนูไปดูภูเขาก่อนนะ
โอเค
รอปุย
ป้าบุยฝันดีฮะ
รอปุยฮานี่สวัสดีฮะ
แปล
แบบประมาณว่า ความสัมพันธ์ก็ยังอยู่กับที่อย่างนี้ปะ
ใช่ความสัมพันธ์ก็ยังอยู่กับที่
ไปต่อไม่ได้แบบ ครึ่ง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 กลางกลางๆแบบ
ครึ่งครึ่งกลางกลางๆใช่ครึ่งครึ่งกลางกลาง
พัก พักไว้อะไรอย่างเงี้ย
ๆกัก
พัก
พัก
พักสถานะไว้แค่ตรงนี้ แบบไม่พัฒนาอย่างนี้ปะ
ก็ก็คงจะแบบเพื่อนก็คือเพื่อนไปตลอดแหละ ก็ก็คือไอ้ฮันไม่มีแฟนแค่นั้นแหละ
ใครมันจะมีเพื่อนไปได้ตลอดวะ
ใช่ปะ
เราจะไปทำอะไรกันดี
แบบว่า แบบว่าเวลาว่างก็ไม่ได้นึกถึงเราอะแค่นั้นแหละ
มัน อืม
อื
มันคล้ายๆกับเราตอนที่ไม่อยากคุยกับมันโถ
ม อืม
แบบประมาณว่าก่อนหน้านี้เราไปอยู่ที่อู่ได้ตลอดเลยใช่ไหม
อือฮึ
แต่พอแบบเราไม่อยากคุยแล้วอะเราก็แบบว่าหานู่นหานี่ทำให้ไม่ว่าง
อืมแต่เนี่ยก็บอกเขาไปแล้วว่าถ้าอยากอิสระก็แค่บอกก็ก็แบบอิสระไปเลย
แล้ว แล้วเขา แล้วเขาว่าไง
เขาตอบมาว่าไม่อะ
อ้อกักปะเนี่ย
ก็เขาบอกว่าไม่อะก็เลยแบบว่าเขาเมินมาเราจะเฉยชาให้มากที่สุดแค่นั้นนะแต่แต่ก็เป็นไอฮันอะเนาะ
ลอง ถูกครับ
<laughs> ไอฮันเป็นไอของไอฮันแบบเนี้ยเขาทักมาแล้วก็ใจอ่อนตอบกลับ
ถูกครับทำไม่ได้หรอครับคนรอกับคนไม่ได้รอความรู้สึกมันต่างกันนะครับเขาคิดว่าฮันรอได้ตลอดหรือเปล่าแบบยังไงเขาหันมาก็เจอฮันอย่างเงี้ย
เขาไม่เคยหันมาด้วยซ้ำ
<sighs> เศร้าว่า
<laughs> แต่นี่ก็พยายามไม่คิดมากนะ
ไม่จริงอะปากบอกไม่คิดมากแต่ว่าในใจอะคือ
ไม่ เราเราก็พยายามหาอะไรทำอยู่ตลอดไง
ชอบ ใช่แต่ว่า
เป็นการลาพักร้อนที่แบบ
แต่เราก็อยากเจอเขาอยากอยู่กับเขาหรือเปล่า
เขาเปลี่ยนไป
ของเขาอืมถ้าคิดแบบว่าเข้าข้างตัวเองก็คือเขาคงทำงานแก๊งแหละมั้งมันก็เลยยุ่งอย่างนี้ปะ
ทำไมคนอื่นถึงแวะไปได้แป๊บเดียวแต่เขาบอกว่าเขาไม่มีกฎเกณฑ์ที่แบบว่าไม่คุยกับผู้หญิงใช่หรอ
อ่ะฮะแต่เมื่อกี้ก็ยังเห็นแฟนโนล่ามาหา
มัน ใช่ทำไมแฟนโนล่ามาหาได้นั่นแหละอย่างที่บอกเขาไม่ได้นึกถึงเรา
เขาไม่รู้หรือเปล่าว่าอยู่
แต่ว่าแต่ว่าก็ยังคงเหมือนเดิมไอฮันมันก็เป็นของไอฮันแบบนั้นนะเราก็จะแบบว่ายังคงแบบให้เขายืนอยู่ตรงนั้นก่อนอะเราจะไม่ดึงใครเข้ามาแค่นั้นก็ยังคงให้เกียรติอะไม่งั้นก็เล่นสุดไปแล้วแจกเบอร์ไปแล้วแอบคุยไปแล้วยิ่งไม่ได้เจออย่างนี้นะใส่
แต่เรา <giggles>
แต่เขาไม่ได้สนใจ
เขาคงยุ่งละมั้ง
ปลอบใจอะนะ
ทุกว่าไปก็เป็นประโยคปลอบใจแหละ แล้วจะเอาไงต่อก็
ก็เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆอะเหรอ
อยู่แบบนี้เหรอ มีก็หมดไม่มีอย่างเงี้ยเหรอ
อืมปิดโอกาสตัวเองไปแล้วอ่ะ
เขาแบบห้ามเจอกันเลยเหรอ เป็นยังไง
ทำไมคนอื่นแอบเจอได้อ่ะ
คนอื่นเขาแอบเจอได้เพราะเขาอยากเจอกันไง
ใช่ไงเราอยากเจอแต่เขาไม่อยากเจอไง
ก็ต้องแบบมีเวลาแวะมาหาสักหน่อยหรือเปล่า
เมื่อวานยังไม่อยากเจอเลยอะ เขาบอกเขาหลอกอ่ะ
เขาอ่างหรือเปล่า
ไม่ได้อายอ่ะ รู้สึกได้ว่าเปลี่ยนไป ไม่เหมือนเดิมแล้วอ่ะ
ลองคุยกับเขาตรงๆไหม แบบบอกที่เรารู้สึกทุกอย่างเลยอะบอกกับเขาอะ
บอกไปแล้ว
พิมพ์เหรอ
พิมพ์
คุยไหม
ยัง
แบบ คุยจริงจังไหมแบบ คุณขอเวลาหน่อยได้ไหมคะ
ไม่ว่างหรอก
แบบ ลองพิมพ์ดู ไม่งั้น ไงฮันก็
มันจะดูงี่เง่าอ่ะ
ฮันก็จะอึดอัดแบบนี้เนาะฮันก็จะแบบ จะรักก็ไม่รักจะทิ้งก็ไม่ทิ้งอ่ะ อึดอัดชะมัด
<laughs>
ถ้าเป็นเราเราก็คงจะแบบ อาละวาดไปแล้ว
อาละวาดเหรอ
ใช่ เราไม่มารอแบบเนี้ยเราจะแบบ
ไม่ใช่
อืมอาละวาดอะอาละวาดเลย
อาละวาดไม่ได้ดิไม่ได้สำคัญขนาดนั้นนะ
ไม่ได้สำคัญก็แค่ปล่อยไปแค่นั้น อะทำไม
<laughs> อะไรครับเนี่ย พิมพ์บอกก่อน
ลองพิมพ์บอกเขาดูสิว่า
ฝันดี
อะ
เขาไม่คุยหรอกยิ่งมีกฎแก๊งอย่างนี้ด้วยเขาไม่มาหรอกปล่อยเขาช่างเถอะ
ถ้าผิดกฎมันต้องโดนอะไรบ้างอะ
ไม่รู้เหมือนกันเขาไม่ได้บอกแค่บอกว่าจะอธิบายให้ฟังแต่ก็ ไม่เห็นพูดอะไรเลยทุกวันนี้คุยกันน้อยมาก
จากขวาเหรอ
หนักขวาไหมอะ ไม่ได้เรียกว่าหนักขวาเรียกว่าไม่มีอะไรเลยดีกว่า
<sighs> เศร้าจังวะ
<laughs>
แล้วจะเอายังไงต่อไปอ่ะเราก็อึดอัดเองนะเป็นแบบเนี้ย
อืม
มันก็จะสะสมสะสมทุกวันอ่ะ มันจะโอเคเหรอ
<laughs> คำนี้มันคุ้นๆนะ
มันจะโอเคจริงๆเหรอ จะโอเคจริงๆใช่ไหม เฮ้ยตรงนู้นเขามีชิงทองกันแน่เลย ตรงนู้นตรงนู้น แต่อย่างว่าแหละความรู้สึกของเรามันไม่เท่ากันหรือเปล่า เราเห็นเขาสำคัญแต่เขาไม่ได้เห็นเราสำคัญ
นั่นน่ะดิ ความรู้สึกของเรามันไม่เท่ากัน
แบบเขาคิดว่า ปล่อยไปเถอะยังไงหันมาฮันก็ยังอยู่ตรงนี้หรือเปล่า
เขาอาจจะมีความสุขมากกว่าถ้าอยู่ได้อยู่กับคนอื่นหรือเปล่า
อันนี้ไม่รู้เลย
เขาพิมพ์มา อืม เขาพิมพ์มาว่าแล้วคิดถึงไหม นี่ก็เลยพิมพ์กลับไป ถามตัวเองก่อนไหมว่าคิดถึงหรือเปล่า
ถูกครับเขาควรจะถามตัวเขาก่อนว่าเขาคิดถึงหรือเปล่า โอ้โอนะ บอกคนไม่เก่งอ่ะ ไม่ได้ยืนอยู่ในจุดนั้นด้วยก็เลยไม่ค่อยรู้สึก แต่ว่าฮันก็เก่งนะรอได้อะ เป็นนี่นี่ไม่รอ
หืม
ถ้าเป็นเราเราก็คงจะไม่รอคงจะไปแล้ว ไอ้งอก
แล้วก็ไอ้ตอนนั้นเขาทำแหละกิจกรรมเหรอ
ชิงธงชิงธง
ใช่
อ๋อ
ชิงธง
มีโทร
เอาจริงโทรเที่ยงคืนเขามีเหรอ
เที่ยงคืนครึ่ง
เที่ยงคืนครึ่ง
อ๋อ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไป ไปทำอะไรต่อไอ้เธอ
มันมายืนจุบจมูกอะไรตรงเนี้ย
ไอ้เธอไปทำอะไรต่ออ่ะ
จะว่าจะไปตกปลาเอ้ยเห็นไอ้บุ๊กปะ
ใช่ นู่นไงรออยู่นู่นไง นู่นอ่ะ
โอ้ยจัดไปรออ๋อมันยังฟีดอยู่
ฟีดนี่แหละทำกูเข้าตู้ไอ้เหี้ย
เอ้ยแต่มันมันคือสถานะฟีดนะมันไม่น่าตายนะเอาจริง
ใช่คือเขาเขาขึ้นว่าสถานะฟีดคือแบบว่า
ใช่สถานะฟีด
อาหารมันไม่ควรลดปะ
ถูกสถานะฟีดเลยอะ
ใช่ ที่ไหนได้เออไปแล้วครับ
ใครมันจะเข้าตู้ทั้งทั้งที่ฟีดวะ
ถูกครับ
เออใครมันจะโง่เข้าได้วะ
เออจริงโง่เนาะไอ้พวกเข้าตู้ตอนฟีดจริง จริง โคตรโง่เลยอีโง่ ไปตกปลาเหรอเจแดนก็ไปตกปลามั้ง
เออรอยบุ๊กก่อนเรืออยู่ที่มัน
ไม่ว่าจะไปทำไม้ว่ะ
ทำไม้ พี่รักทำไม้เพื่อนพี่ไม่ทำอะไรเลยเหรอ
หึ ใครวะอันนี้เหรอ
เออ
เขาแซดอยู่อ่ะ
ใช่เหรอ
เออขอเขาดิ
แซดยังไงอ่ะไหนเล่าให้ฟังหน่อยดิ
เออนี่ไง
ไม่รู้จะพิมพ์อะไรแล้วอ่ะ
โอ้โห
ถามความรู้สึก
แบบ
และความรู้สึกผู้ชายอ่ะ
อ่ะ
ถามถามถามว่าถ้าผู้ชายปฏิบัติตัวแบบอย่างเงี้ย
เออ ยังไงอ่ะก็ไม่รู้เรื่องอ่ะเอ้า
หมายความว่ายังไง ก็กูบอกให้มึงฟังไง ให้ฮันนี่เล่าให้ฟัง
เออก็เขายังไม่เล่าอ่ะเขาบอกพิมพ์อะไรไม่รู้
เรื่องมัน
แป๊บนึงขอคิด
เรื่องมันยาวเลยเหรอ
ของเขา
ก่อน
โอเค
ยาวไปถนนกรุงเทพเลยเหรอ
สามวันนะมึงยืนไหวปะ
ใช่
มึงยืน
เรื่องมันเยอะอะไรขนาดนั้นวะ
มึงใช่มึงยืนฟังไหวไหมสามวันเอง สามวันมีเวลาให้เพื่อนไหมแค่นี้
ชอบด้วย ชอบด้วยเรื่องเสือกชาวบ้านเนี่ยชอบ
ไอ้เธอมันน่าจะให้ความ เขาเรียกอะไรวะ ความอะไรวะ ความอะไรอ่ะ
อะไร
เอเธอร์น่าจะอธิบายได้ดีกว่าเราเพราะว่าเราไม่เคยอยู่ในจุดแบบฮันนี่อ่ะ คือเขาไม่มาวันนึงคือเราก็ไปหาคนอื่นแล้วอ่ะ ใช่
เออถูกอันนี้ก็จริง
ถูก
เฮิร์ตก็เฮิร์ตแค่วันเดียวเนาะ
ถูกครับ เก็บเสียงร้องไว้ร้องอย่างอื่นดีกว่าครับ
เฮ้ยชอบอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับเราจะไม่ร้องไห้นะครับเราจะร้องอย่างอื่นแทนนะคะ
เราอย่างอื่นพวกชอบไหม ใช่เหรอร้องไงอ่ะ
ใช่ค่ะ ร้องแบบ โอ๊ยเจ็บจังเลยค่ะทิ้งเราไปทำไมเอ้าไม่ได้เหรอ
เอ้ยคนอื่นไม่อยู่เออ เออ
<chuckles>
<laughs> กับเพื่อนกับฝูงก็เล่นเออ
ไม่แบบโอ๊ยเจ็บจังเลยค่ะทำไมคุณถึงไม่อยู่เหรอคะ
อ๋อ อ๋อ เจ็บอกเจ็บใจอ๋อ
ประมาณนี้ ใช่ค่ะ
ฉันคุณบุญฟัง
แป๊บนึง
โอ้โห ผู้ชายมาปุ๊บวิ่งปั๊บเหลือเชื่อว่ะ ภาพ
ไม่มีใครที่มาแทนที่เธอ ไม่ว่านานแค่ไหนฉันจะรักเธอตลอด ไป
ให้บอกว่ารักเธอจักรวาลมันก็ยังไม่พอก็อยากได้ยินเธอพูดซ้ำ like I never heard that before ก็อยากได้ยินมันทุกวันอยากได้ยินอยากจะบอกรักฉันให้บอกว่ารักเธอจักรวาลมันก็ยังไม่พอก็อยากได้ยินเธอพูดซ้ำ like I never heard that before ก็อยากได้ยิน
ถ้าไม่คือถ้าไม่คิดถึงแล้วเดี๋ยวจะบอก
จะบอกรักฉันได้ไหมเธอ
ไม่คิดถึงแล้วเดี๋ยวบอก ไม่คิดถึงไม่ต้องบอกก็ได้มั้ง
อุ้ยอุ้ยบักได้ยินเสียงชิงธงบักบักหูบักหูได้ยินเสียงชิงธงบักหู
เหลือเชื่อจัดรู้จักเขาเหรอ
ใช่เขาขอเบอร์เรา
พิมพ์
นั้นอะ
พิมพ์ไปแล้วอ่ะ
วิ่ง วิ่งแจ้นซะไวเลยเออ
เขาขอเบอร์เราแต่ว่าเราบอกว่าเราจะให้เขาเวลาเจอหน้าหนึ่งครั้งเราจะให้หนึ่งตัว
โอ้โหเช็ดลูก
เขาได้ไปสี่ตัวแล้ว คุณคุณก็
เจอสี่แล้วเหรอ
ใช่ครับ
อ้าวมาใหม่อีกหนึ่ง
เนาะ อันนี้ไม่รู้จัก
อ๋อรู้จัก
เหมือนเขาโทรมาเลยว่ะ
เอ้าแล้วเขารู้ได้ไงมันได้ไปสี่ตัว
ฮัลโหลครับที่นั่นที่ไหนเหรอครับ โอเคครับ
เออเขากดเลขตามหลังให้ครบ เออได้สี่ตัวก็เหมือนได้แล้วล่ะ
กิจกรรมมาลง เอาอยากฟังไม่ใช่เหรอ
อะไรนะ
มาดิมาดิมาดิ
อาจจะเริ่มยังไงดีอ่ะ
โอ้โห
เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอะไรเลยเรา
ไม่ ไม่ ฮัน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 ก็บอกเขาใช่ไหมว่าตอนแรกเขาเป็นยังไง
ทำไมไม่ชัดได้ไง
แล้วตอนนี้ตอนนี้เป็น
ก็เป็น
สถานะของสถานะคนอื่นอาจจะมองว่าเป็นแฟนแต่ความเป็นจริงเราสองคนรู้ว่าเราไม่ได้เป็น
ยังไง
อ๋อ
แฟนกัน
เอ้าใช่เหรอเฮีย
ใช่ แต่ว่าแต่ว่าฮันก็ยังอยู่ที่เดิมนะ
เชีย
เขาไม่มีเวลาไม่เป็นไรแต่ขอแค่แบบอย่ามีใครเข้ามาแค่นั้นนะ
อันนี้พูดถึงใครเนี่ย
แต่ถ้า พูดถึงเขา
อ๋อมีคนเดียวใช่ไหม
ขอดีรอบหนึ่งนะคะถ้าดี
อ้อ รีอะไรเนี่ยรีกิจกรรมบอ
เชี่ย
หรือมึงรีประเทศ
มีประเทศปะเนี่ย
รีประเทศกูตายแล้วกูจะเข้าได้
แบบ เออจบแล้ว
โอ้
เชื่อกูจะตาย
เอาดีๆนี่รีอะไร
ดีอะไรกันแน่
เออ ไม่ได้ละเรื่องเสือกชาวบ้านกูชอบด้วย ป่ากูจะได้เข้ามาเสือก
เออนั่นแหละ
น่าจะกิจกรรมปะ
คือ เริ่มใหม่ไอ้กิจกรรมกิจกรรม
อ๋อ
อ่ารอดไปแล้วก็คือจะยืนฟังใช่เหรอ
หูมาละ เดี๋ยวรอด กูยังได้เสือกอยู่
อ่า
ครับยืนฟังอยู่ครับ โอ้โหถึงก็ต้องกินข้าวกินปลากันตรงเนี้ยที่เราดิ เรื่องมันยาวจัด
กูบอกแล้วว่าสามวัน
ยาวยาว สามวันยังไม่จบนี่ว่าเลยว่าเราไม่ไปยืนตรงนู้นนะยืนตรงกลางทำไมอะ
ไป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  เข้ามุมเข้ามุมเข้า